คุณผู้ฟังครับ หยุดสักครู่หนึ่งลองก้มมองฝ่ามือตัวเองดูหน่อยสิครับ เคยเห็นไหมครับไอ้เครื่องหมายที่มันเหมือนกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือเนี่ย บางคนเรียก MysticCross นะครับ หรือกากบาทลึกลับอะไรแบบนี้ มันคืออะไรกันแน่ทำไมบางคนมีบางคนก็ไม่มี แล้วตำแหน่งก็ต่างกันอีก ซ้ายบ้างขวาบ้าง มีตั้งสองข้างก็มีนะครับ มันก็น่าคิดนะว่ามันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้แหละครับ เราจะมาลองคุยกันเจาะลึกกันดูนะครับ ถึงความเชื่อความหมายที่อยู่เบื้องหลังลายเส้นนี้ จากข้อมูลที่เรารวบรวมมาครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คือเครื่องหมายกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยนะคะ เป็นที่สนใจในศาสตร์ลายมือมานานแล้วค่ะ ตำแหน่งของมันส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะอยู่ระหว่างเส้นหลักๆ 2 เส้น ก็คือเส้นสมองที่เกี่ยวกับความคิด กับเส้นหัวใจที่เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะคะ มันจะอยู่ตรงกลางๆ ระหว่างสองเส้นนี้
อ๋อครับครับ ตรงกลางระหว่างความคิดกับอารมณ์
ใช่ค่ะ ความเชื่อพื้นฐานเลยนะคะ คือเขามองว่าคนที่มีกากบาทตรงนี้เนี่ยมักจะมีสัญชาตญาณพิเศษ หรือว่ามีพรสวรรค์ในการให้คำแนะนำชี้แนะคนอื่น เหมือนเป็นครูบาอาจารย์ หรือผู้ให้คำปรึกษาโดยธรรมชาติอะไรแบบนั้นนะคะ อาจจะเพราะว่าเหมือนมีความเชื่อมโยงกันระหว่างปัญญากับความรู้สึกที่มันชัดเจนขึ้น
ที่บอกว่าเชื่อมโยงปัญญากับความรู้สึก แล้วก็ทำให้เกิดสัญชาตญาณพิเศษขึ้นมาอันนี้มันแสดงออกมาในชีวิตจริงยังไงได้บ้างครับ
รูปแบบการแสดงออกจริง ๆ ก็หลากหลายนะคะ มันเชื่อมโยงไปถึงเรื่องที่เราเรียกว่าสัมผัสที่ 6 หรือ Six Sense นะคะ แล้วก็เรื่องลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างจะแม่นยำเป็นพิเศษ หลาย ๆ ตำราก็มองว่ามันเป็นผลมาจากบุญเก่านะคะ หรือประสบการณ์จากอดีตที่สั่งสมมาทำให้ค่อนข้างไวต่อสิ่งรอบตัว
บุญเก่าเหรอครับ
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็ยังมีความเชื่อเรื่องพระเกตุคุ้มครองด้วยนะคะ อันนี้เหมือนเป็นพลังงานป้องกันภัยทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย หรือถ้ามีศัตรูคิดร้ายก็อาจจะแพ้ภัยตัวเองไป อะไรทำนองนั้นค่ะ
โห ฟังดูน่าสนใจมากเลยครับ แล้วการที่กากบาทมันอยู่บนมือซ้ายหรือมือขวา อันนี้มันมีความหมายต่างกันไหมครับ หรือว่าเหมือนกันเลย
มีความต่างกันอยู่ค่ะในเชิงของการแสดงพลังงานนั้นออกมานะคะ ตามหลักลายมือเนี่ยมือขวาถ้าสำหรับคนที่ถนัดขวานะคะ จะสะท้อนสิ่งที่แสดงออกสู่โลกภายนอก เป็นเรื่องการกระทำการตัดสินใจในชีวิตปัจจุบัน คนที่มีกากบาทที่มือขวาก็เลยอาจจะใช้สัญชาตญาณในการทำงาน การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญได้ค่อนข้างเฉียบคม
อ๋อ เช่นพวกนักธุรกิจที่ใช้ gut feeling อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ หรือคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งๆ ก็อาจจะเข้าข่ายนี้ได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามือซ้ายก็จะตรงกันข้าม คือสะท้อนสิ่งที่อยู่ข้างในตัวเรา
ถูกต้องเลยค่ะ มือซ้ายนะคะสำหรับคนถนัดขวา จะเกี่ยวข้องกับโลกภายในมากกว่า เป็นเรื่องจิตใต้สำนึก พลังที่อาจจะติดตัวมาแต่กำเนิด คนที่มีกากบาทมือซ้ายนะคะ อาจจะเป็นคนเงียบๆหน่อย ไม่ค่อยแสดงออก แต่ว่าลึกๆแล้วเนี่ย เซนส์เขาจะแรงมาก อาจจะรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างในสถานที่ต่างๆ ได้ดี ฝันแม่น หรือบางทีก็มีความสนใจในเรื่องจิตวิญญาณ ธรรมะเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
แล้วถ้ามีทั้งสองข้างล่ะครับ
อ๋อ ถ้ามีทั้งสองข้างก็เหมือนกับว่ามีสมดุลที่ดีเยี่ยมเลยค่ะ ในการใช้สัญชาตญาณทั้งจากภายใน แล้วก็แสดงออกภายนอกได้อย่างกลมกลืน แต่ก็ต้องย้ำนะคะว่า การมีข้างเดียวเนี่ยไม่ได้แปลว่าดีหรือไม่ดีนะคะ แค่บอกว่าพลังงานด้านไหนมันแสดงออกเด่นชัดกว่ากันเท่านั้นเองค่ะ
ครับครับ ชัดเจนเลยครับ นอกจากเรื่องสัญชาตญาณแล้ว ลักษณะนิสัยอื่น ๆ ที่มักจะพบในคนที่มีเครื่องหมายนี้ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ ฟังดูเหมือนเป็นคนที่มีมิติน่าสนใจดีนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่มักจะถูกมองเป็นคนจิตใจค่อนข้างหนักแน่นนะคะ มีจุดยืนของตัวเองไม่ค่อยคล้อยตามใครง่าย ๆ ชอบค้นหาความจริง แล้วก็มีความยุติธรรมในใจค่อนข้างสูง เป็นคนฉลาด กล้าคิด กล้าตัดสินใจ แต่ก็รู้จังหวะนะคะว่าเมื่อไหร่ควรจะใช้ความกล้า หรือเมื่อไหร่ควรจะนิ่ง นอกจากนี้ก็ยังเป็นนักสังเกตการณ์ที่ดีมากๆค่ะ อ่านสถานการณ์ อ่านใจคนได้ค่อนข้างไว เลยมักจะให้คำปรึกษาที่ดีได้
อ่านใจคนได้ด้วย
คล้ายๆ อย่างนั้นค่ะ บางคนก็อาจจะรักความสงบ ชอบอยู่กับตัวเองเพื่อทบทวนเรื่องต่างๆ อ๋อ แล้วก็ตำแหน่งของกากบาทเองก็มีความหมายเฉพาะลงไปอีกนะคะ เช่น ถ้าเราเห็นว่ากากบาทมันอยู่เอียงๆ ไปทางเนินใต้นิ้วชี้ หรือที่เราเรียกว่าเนินพฤหัสนะคะ อันนี้ก็อาจจะเด่นเรื่องความเป็นผู้นำทางความคิด มีวิสัยทัศน์ หรือถ้าอยู่ใกล้ๆเส้นชีวิตหรือเส้นวาสนา ก็อาจจะตีความได้ว่ามีเส้นทางชีวิตที่ต้องเจอเรื่องราวที่ไม่ธรรมดา หรือมีโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่าคนทั่วไปค่ะ
ฟังดูมีแต่เรื่องดีๆ เรื่องที่น่าทึ่งนะครับ แต่ว่าทุกอย่างมันก็คงมีสองด้านเสมอใช่ไหมครับ มีข้อควรระวังหรือด้านที่อาจจะเป็นปัญหา เป็นอุปสรรคสำหรับคนที่มีสัญลักษณ์นี้บ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ คือพรสวรรค์ด้านการสังเกตความไหวพริบต่างๆ เนี่ย บางครั้งมันก็กลายเป็นเหมือนดาบสองคมได้เหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องความรัก บางคนอาจจะประสบปัญหาได้ง่าย เพราะว่าเป็นคนอ่อนไหว คิดมาก หรือว่าช่างสังเกตมากเกินไป จนกลายเป็นความระแวง หรือจับผิดเล็กๆ น้อยๆนะคะ ก็อาจจะทำให้กระทบกระทั่งกันได้ง่าย
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ความช่างสังเกตกลายเป็นจับผิด
ใช่ค่ะ นอกจากนี้บางครั้งก็อาจจะใช้อารมณ์นำเหตุผลไปบ้าง หรือว่าพูดจาตรงเกินไป เสียงดังไป ไม่ค่อยถนอมน้ำใจคนฟังเท่าไหร่ ซึ่งอันนี้ก็อาจจะสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวได้เหมือนกันค่ะ
อืม แล้วพอจะมีวิธีปรับหรือว่าใช้พรสวรรค์ตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์สูงสุด แล้วก็ลดผลกระทบด้านลบลงได้ไหมครับ
สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการรู้เท่าทันตัวเองนะคะ ฝึกมองโลกในแง่บวกให้มากขึ้น พยายามปล่อยวางเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่สำคัญ แล้วก็ใช้ความช่างสังเกตของเราในทางที่สร้างสรรค์ดีกว่า เช่น เอาไปใช้ทำความเข้าใจผู้อื่น ให้คำปรึกษาที่มันเกิดประโยชน์จริง ๆ หรือเอาไปพัฒนาการทำงานของตัวเองก็ได้ แล้วก็ต้องเรียนรู้การควบคุมอารมณ์ฝึกสติให้มากขึ้น แล้วก็พยายามเอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากขึ้นด้วยค่ะ อันเนี้ยจะช่วยให้ใช้ศักยภาพตรงนี้ได้อย่างสมดุล แล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ
ครับผม ยังมีความเชื่ออื่น ๆ อีกไหมครับ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับกากบาทกลางฝ่ามือ จากข้อมูลที่เรามีอยู่
ก็ยังมีความเชื่อที่โยงไปถึงเรื่องบุญเก่ากรรมเก่านะคะ บางทีก็ว่าอาจจะระลึกชาติได้ หรือว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีองค์คุ้มครองเป็นพิเศษค่ะ แล้วก็มีอีกแง่มุมหนึ่งคือมักจะเชื่อกันว่าคนที่มีเครื่องหมายนี้นะคะ ส่วนใหญ่มักจะต้องผ่านความยากลำบากหรือเป็นคนสู้ชีวิตมาก่อน แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก็จะสามารถยืนหยัดแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยความสามารถแล้วก็สัญชาตญาณของตัวเองนี่แหละค่ะ
สนใจมาก ๆ เลยนะครับ มันบ่งบอกถึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่เยอะเลย ทั้งด้านสัญชาตญาณ ปัญญา และก็ความเข้มแข็งทั้งจิตใจด้วย
ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีเครื่องหมายนี้ปรากฏอยู่บนฝ่ามือนะคะ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีด้วยจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าตามความเชื่อที่มีการสืบทอดกันมาเนี่ย เขาถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของโชค ของการมีบารมี หรือว่ามีสิ่งดีๆ คอยคุ้มครองอยู่ค่ะ
ครับ แต่ก็อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้นะครับ การมีสัญลักษณ์นี้ก็เหมือนกับการมีเครื่องมือพิเศษที่มันทรงพลังมากๆ สิ่งสำคัญก็คือต้องเรียนรู้ที่จะใช้ให้มันถูกทาง ใช้สติปัญญาและก็สัญชาตญาณของเราเนี่ยนำทางไปสู่สิ่งที่ดี สิ่งที่สร้างสรรค์ และก็ต้องระมัดระวังเรื่องการจัดการอารมณ์ เรื่องความสัมพันธ์อย่างที่เราคุยกันไป เพื่อให้พรสวรรค์ตรงนี้มันเปล่งประกายออกมาได้อย่างแท้จริงนะครับ
ค่ะก็อยากจะชวนให้ลองกลับไปสังเกตฝ่ามือของตัวเอง หรือของคนใกล้ชิดดูนะคะ ไม่แน่ว่าเสียงจากข้างในหรือสัญชาตญาณของคุณเนี่ยอาจจะกำลังพยายามสื่อสารอะไรบางอย่างกับคุณอยู่ก็ได้ ลองใคร่ครวญดูนะคะ แล้วก็หากข้อมูลที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวที่น่าสนใจนี้ให้คนอื่นๆ ได้รับรู้ต่อไป และกลับมาติดตามสาระดีๆ กับเราได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ